เพื่อนชอบโยนปัญหาให้ทั้งๆที่เรามีปัญหาอยู่แล้วค่ะพอเวลาให้คำปรึกษาเพื่อนชอบแบบทำเป็นไม่สนใจพอเราควรจะบอกเพื่อนยังไงให้มันแบบว่า safe safe อะค่ะ
ยังไงวะ
แบบว่าแนะนำเพื่อนยังไงให้มันแบบว่าจัดการปัญหาตัวเองบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าโยนให้เพื่อนอย่างเดียว
อ๋อเป็นปัญหาของเพื่อนแต่โยนให้เรา
ใช่ค่ะ
แล้วเราเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็มันมาบอกให้
ให้อะไร
ฟังอะค่ะแล้วแบบว่า
บอกให้เราฟังแต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา เราจะบอกยังไงว่าไม่ต้องมายุ่งกับกู
ให้มันแบบว่า
สรุปมึง
safe safe
safe สรุปมึงเป็นเพื่อนมันจริงปะเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าเราอย่าทิ้งเพื่อนในเวลาที่เพื่อนเนี่ยเกิดความยากลำบาก บางทีในขณะนั้นเขากำลังเกิดความลำบากความยากลำบากอยู่มึงก็จะไล่เพื่อนไปแก้ไขปัญหาเองมึงก็แนะนำเขาได้ก็แนะนำเขาหน่อย นี่มึงเป็นผู้หญิงอีกคนที่มันติดเมื่อกี้เนี่ยติดหอยป่ะวันนี้
แต่เวลาเรามีปัญหาเขาก็ไม่ค่อยช่วย
อ๋อเข้าใจแล้ว ปัญหาคือ เวลามันมีปัญหามาปรึกษาเราเราเนี่ยเคยให้การช่วยเหลือมันไปแต่เวลาเรามีปัญหามันกลับเวลาไปปรึกษามันมันกลับไม่ช่วยเหลือเราถูกต้องไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาครั้งหน้ามันมีปัญหามาเราก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่อยากจะแก้ไขปัญหาให้มันถูกต้องไหม นี่มึงแก้แค้นแค้นฝังหุ่นนะเนี่ย ใครเป็นเพื่อนมันบ้างวะเนี่ยฮะ คือเราอย่าไปโกรธแค้นอย่าไปรู้สึกแค้นฝังหุ่นเวลาเราจำไว้นะเด็กนักเรียนทุกคนเลยนะ เวลาเราช่วยเหลืออะไรใครอย่าหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา อย่าหวังอะไรตอบแทนกลับคืน เวลาเราให้คำแนะนำปรึกษาเขา เราปรึกษาเขาให้คำแนะนำในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนเรา เป็นเพื่อนเราโดยไม่ต้องไปหวังผลว่าวันหน้าเรามีปัญหาเนี่ยมันจะช่วยหรือไม่ช่วยช่างมัน แต่วันนี้เราช่วยมันถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆวันหนึ่งข้างหน้าแม้ไม่ใช่เพื่อนคนนี้ไม่ช่วยเราแต่เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเพื่อนคนอื่นเห็นเราทำแบบนี้บ่อยๆเพื่อนคนอื่นจะยื่นมืออาสาเข้ามาช่วยเราเอง เวลาเราจะเป็นคนดี คนดีเนี่ยอย่าไปหวังอะไรตอบแทน เพราะถ้าหวังอะไรตอบแทนมันจะเกิดความช้ำใจแบบเนี้ย คำว่าความช้ำใจแบบนี้หมายความว่าอะไร สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะเกิดความทุกข์ใจแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะช่วยพอเวลาไม่อยากจะช่วยมันก็จะเกิดความคับแค้นกันในใจตอนแรกเนี่ยเราคับแค้นใจมันคนเดียวนะเพราะเรารู้สึกว่าครั้งที่แล้วเราช่วยมันแต่ครั้งนี้มันไม่ช่วยเราครั้งนี้มันมาช่วยเราไอ้ครั้งนี้มันมาขอความช่วยเหลือจากเราเราจะไม่ช่วยมันกลับบ้างทีนี้ตอนแรกเราโกรธคนเดียวตอนนี้มันกำลังจะโกรธด้วยแล้ว มันกำลังสร้างเหตุของความผูกความพยาบาทอาฆาตความผูกแค้นผูกเจ็บต่อกัน ดังนั้นวิธีการในฐานะของการเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนจริงๆไหมเราเป็นกัลยาณมิตรกันจริงๆไหมถ้าเป็นจริงเราอย่าทอดทิ้งเพื่อนในยามยากลำบาก แม้เพื่อนคนนั้นจะทิ้งเราในยามยากลำบากแต่เมื่อถึงโอกาสคราวที่เขาลำบากเราอย่าทอดทิ้งเขา เพื่อนแท้เพื่อนจริงต้องคอยช่วยเหลือกันตลอดเวลา แต่อะไรที่เกินกว่าความสามารถที่เราจะช่วยได้ให้เราวางเฉยไปแต่อะไรที่ยังอยู่ในบริบทขอบเขตความสามารถที่เราจะสามารถช่วยได้เราช่วยเขาไปก่อน แต่ยังในบริบทเราอย่างเงี้ยถ้าในกรณีที่เราช่วยไม่ได้แล้วจริงๆเอาที่ช่วยไม่ได้แล้วจริงๆนะให้วางเฉย แนะนำบอกเขาว่าลองปรึกษาคนอื่นดูไหมปรึกษาอาจารย์ดีกว่ากูว่า อาจารย์น่าจะให้คำแนะนำปรึกษามึงได้ดีกว่ากูนะกูว่าน่าจะดีแหละ ไม่งั้นมึงก็โยนให้หัวหน้าห้องไปเลยลองปรึกษาหัวหน้าห้องดู ว่าหัวหน้าห้องเนี่ยน่าจะพอแนะนำอะไรมึงได้โยนไปเลยโยนไปเนี่ย safe สุดแล้ววิธีการง่ายๆคือกูว่ากูไม่มีความรู้เรื่องนี้ว่ะไม่น่าจะแนะนำปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ไม่เคยผ่านมาอย่างเงี้ยก็แนะนำไปตามความเป็นจริงอย่าไปโกหกอันเนี้ย safe ที่สุดคือหาที่ปรึกษาที่ดีกว่าเรา ให้เขาไปปรึกษาคนนั้น บางทีเราอาจจะปรึกษาไม่ได้จริงๆนะก็โยนให้คนอื่นไปซะเอาคนที่เขามีความรู้ความสามารถจริงๆนะแนะนำคนสักคนหนึ่งให้เขาปรึกษามันจะได้ไม่มีความเขาเรียกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นจะได้ไม่มีความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่กันและกันเนาะประมาณนี้ มีไหมไม่ ยกมือ ยกมือสูงๆนะจะได้เห็นนะ ยังไม่มีอาจารย์อ่านกันในกระดาษ อาจารย์ครับ เพื่อนติดหญิง ทิ้งพวกผม ทำไงดีครับสมน้ำหน้าพวกมึงอะนะ เป็นกูกูก็ไม่คบอะนะ คือมันเป็นช่วงเวลามึงมีผู้หญิงมึงก็ทิ้งเพื่อนเหมือนกันแหละมึงอย่าไปว่ามันเลยว่ะ แต่ในเวลานั้นมึงไม่มีไงมึงก็พูดได้ไงแต่เวลามึงมีมึงก็เป็นพอกับมันมึงก็หายหน้าหายตาพอกันหายหอยหายหามหายไปไหนกันก็ไม่รู้เป็นเรื่องปกติมันเจอกันในชีวิตวัยเรียนทุกคนเวลาคนมีแฟนมันก็จะไปโฟกัสอยู่กับแฟนมากกว่าอยู่กับเพื่อนเวลาไม่มีแฟนก็มันไม่มีใครให้ไปหามันก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมล่ะดังนั้นเราไม่ต้องไปโกรธเพื่อนเวลาที่มันมีแฟนหรอกเพราะเวลาเรามีแฟนเราก็เป็นเหมือนกับมันดังนั้นให้เข้าใจกันไว้เข้าใจกันไว้ตามเหตุตามปัจจัยว่าสุดท้ายเวลาเพื่อนเรามีแฟนมันก็เป็นอย่างนี้เรามีแฟนมันก็เป็นเหมือนมันดังนั้นเราเข้าใจมันซะเดี๋ยวเวลามันเลิกกับแฟนมันก็กลับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเองแหละเดี๋ยวเวลามันเริ่มเบื่อแฟนเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาในกลุ่มเหมือนเดิมเองดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ต้องไปทำอะไรเราก็รอปลอบใจเพื่อนไม่ใช่ไปรอซ้ำเติมมาเวลามันโดนทิ้งมานะ สมน้ำหน้ามันเนี่ยเวลามีเมียมีแฟนเนี่ยก็ทิ้งกู ไม่ต้องไปสมน้ำหน้ามันรอปลอบใจมันเพราะยังไงสุดท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพื่อนเราคอยให้กำลังจิตกำลังใจมันจะหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งก็ไม่เป็นไร คอยให้กำลังใจดีกว่าคอยไปทำร้ายน้ำใจกัน แฟนไม่ให้ไปเที่ยวทำยังไงดีครับมึงกลับไปถามเพื่อนคนเมื่อกี้นี้ มึงกลับไปเข้ากลุ่มกับมันแล้วเลิกกับเมียมึงซะนั่นแหละจบง่าย มึงไม่มีปัญหากับเพื่อนมึงก็มีปัญหากับผัวกับเมียมึง สรุปคือชีวิตมึงจะมีปัญหาตลอดเวลาไม่ได้นะ ถ้าสิ่งแวดล้อมโดยรอบไม่ดี พ่อแม่เนี่ยกินเหล้าทะเลาะกันทุกวันรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นพิษมากๆมีแฟนเขาเนี่ยก็ช่วยไม่ได้ตลอดพยายามระบายความเครียดด้วยวิธีการต่างๆก็ไม่เป็นผล นอนก็ร้องไห้ทุกวันโอ้โหน่าสงสารเนาะ เป็นคนที่เวลาร้องไห้ เรื่องทุกอย่างที่แย่ๆที่เคยเกิดขึ้นก็ อะไรวะเนี่ย ก็จะ เรา ก็จะเอากลับมาคิดทุก ก็จะเอากลับมาคิดทั้งหมดควรจะแก้ยังไงดีคะ แฟนฝากถามว่า หมอ กับพระเจ้าใครช่วยมากกว่ากัน นี่มึงหาทัวร์ให้กูนะดินะ มึงหาทัวร์ให้กูแล้ว คือปัญหาคือ เราเนี่ยโฟกัสกับทุกเรื่องเกินไป จนลืมกลับมาอยู่ที่ความจริง เราเนี่ยติดสภาพ ความทุกข์จนไม่ยอมทิ้งความทุกข์ไม่ยอมแก้ปัญหาให้กับตัวเองเอาทุกอย่างเนี่ยเก็บมาสะสมหมด คำถามคือเวลาเรานอนร้องไห้ ในขณะนั้นเนี่ยปัญหากำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ไหม ในขณะเรานอนอยู่อะ และกำลังร้องไห้ปัญหากำลังเกิดขึ้นกับเราไหม ไม่ได้เกิดในขณะนั้นแต่เราเอาอะไรเอาสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วบางทีอาจจะจบไปแล้วด้วยซ้ำเอากลับมาคิดใหม่ในขณะที่กำลังจะนอน ก็เลยอะไรร้องไห้น้ำตาไหลออกมาแต่ในขณะนั้นกำลังเผชิญปัญหาอยู่ไหม ไม่ เพราะอะไรเรากำลังนอนอยู่บนที่นอนมันจะเกิดปัญหาในขณะนั้นได้ยังไงแสดงว่าเราเอาเรื่องในอดีตเนี่ยมากังวลในปัจจุบันจึงนำมาซึ่งการร้องไห้น้ำตาไหลในขณะนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ วิธีการแก้คืออะไรอย่าคิด อย่าไปคิดเรื่องในอดีตอย่าไปคิดเรื่องที่มันจบไปแล้ว อย่าไปหวนหากังวลรอคอยถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต หน้าที่เราคือโฟกัสกับปัจจุบัน ขณะนั้นกำลังจะทำอะไรกำลังจะนอนใช่ไหมเอาสติจดจ่ออยู่กับการนอน อย่าไปจดจ่ออยู่กับอย่างอื่นให้จดจ่ออยู่แค่การนอนเท่านั้น เราหน้าที่เราคือนอนอย่าไปคิดอย่างอื่นถ้าเราคิดมันก็จะทุกข์นอนร้องไห้ ไม่ต้องไปดึงเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นมาหน้าที่เราเจอปัญหาตอนไหนแก้ปัญหาตอนนั้นในขณะนั้นยังไม่มีปัญหาไม่ต้องเอาปัญหามาคิด คิดเฉพาะตอนที่จะแก้ยังไม่ต้องแก้ทำไปก่อนจะอ่านหนังสือจะเล่นฟุตบอลจะเดินคุยกับเพื่อนในขณะนั้นปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นเวลามีปัญหาค่อยไปแก้ปัญหาถ้าไม่อยากแก้ปัญหาอย่าไปสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น เพราะถ้าเราสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแล้วมันเลยต้องไปนั่งแก้ปัญหาแก้ความเดือดเนื้อร้อนใจ สุดท้ายแล้วความทุกข์มันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราเอง ให้มีสติไว้อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะอยู่กับปัจจุบันขณะคิดแต่เรื่องดีๆพอเวลาเราคิดเรื่องไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นก็ร้องไห้ถ้าเราคิดเรื่องดีจะร้องไห้ได้ไหมย่อมร้องไห้ไม่ได้ย่อมทุกข์ใจไม่ได้ดังนั้นคิดเรื่องดีๆไว้ ส่วนคำถามต่อมาซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคำถามแรกเลย แฟนถามว่าหมอกับพระเจ้าใครช่วยได้มากกว่ากัน ช่วยเรื่องอะไรมึงจะรักษาอะไรอะคำถาม ถ้ารักษาโรคภัยไข้เจ็บหมอต้องช่วยสิไม่ใช่พระเจ้าช่วย หมอเป็นคนช่วยทุกอย่างอยู่แล้วถ้าในคติหลักคำสอนของพุทธศาสนา ไม่มีเรื่องพระเจ้า เราไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าแต่ส่วนศาสนาไหนจะเชื่อเรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องของศาสนานั้นๆไปเราไม่ไปก้าวล่วงเป็นความเชื่อของใครของมันอาจารย์จะขออนุญาตพูดเฉพาะในมุมของพุทธศาสนาเท่านั้น ในมุมของพุทธศาสนาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพึ่งตนพึ่งธรรมหน้าที่เราคือพึ่งตัวเองด้วยการลากตัวเองไปหาหมอแล้วให้หมอ